เหมือนเป็นการสร้างสมดุล คือแสดงอำนาจในแบบที่คนคุ้นเคย แต่ก็ยังคงความเป็นตัวเองไว้
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ และยังมีการใช้พระนามของราชมาอัดคาเรอีก
มาอัดคาเร
ใช่ค่ะ ซึ่งชื่อนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับมาอัด คือหลักการแห่งความจริง ความยุติธรรม ระเบียบของจักรวาล เป็นการตอกย้ำว่าการครองราชย์ของพระองค์เนี่ย สอดคล้องกับระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่ได้ทำอะไรผิดเพี้ยนไป
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งเรื่องเทพ เรื่องสัญลักษณ์ แล้วก็เรื่องชื่อเลย
ยังไม่หมดนะคะ การได้รับการสนับสนุนจากขุนนางคนสำคัญสำคัญอย่างเซเนนมุต
อ๋อ สถาปนิกเอกผู้สร้างวิหารเดเอลบาฮารีนั่นเอง
ใช่ค่ะ คนนั้นแหละค่ะ การสนับสนุนจากคนเหล่านี้ก็สำคัญมาก บางทีการตัดสินใจขึ้นเป็นฟาโรห์อาจจะไม่ใช่แค่ความทะเยอทะยานส่วนพระองค์อย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องการเมืองเพื่อรักษาเสถียรภาพของราชวงศ์ทุตโมสในตอนนั้นก็ได้ค่ะ เพราะสถานการณ์อาจจะเปราะบางอยู่
เป็นไปได้ครับ คือมองได้หลายมุมเลย พอพระองค์ได้อำนาจมาเต็มที่แล้ว รัชสมัยของพระองค์เป็นยังไงครับ เห็นว่าเน้นความสงบสุขภายใน
ใช่ค่ะ รัชสมัยของพระนางฮัตเชปซุตค่อนข้างสงบสุข ไม่ค่อยมีการทำสงครามขยายดินแดนใหญ่โตเหมือนฟาโรห์องค์อื่น ๆ แต่จะเน้นไปที่การพัฒนาภายในประเทศ การค้าแล้วก็การก่อสร้างค่ะ
การก่อสร้างนี่ต้องพูดถึงวิหารเดเอลบาฮารีเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ผลงานชิ้นเอกเลย วิหารพระศพที่เดียเอลบาฮารี